ยังไม่ทันไรเลย
เรือมาเวย
รีบไปนะ
ยังไม่ทันไรเลยฝนจะตกอีกแล้ว
ไอ้เธอเนี่ย
ได้
อย่างเดียว
อย่างเดียวได้เดี๋ยวฟังดูแทรกให้
ยำ ยำอะไรวะหมูวันนั้นอะไส้กรอกไส้กรอกหมูยอ
อ๋อ ไส้กรอกหมูยอ
ไส้กรอกหมูยอโอเคเดี๋ยวฟังแทรกให้ครับ
อ่า ใส่ข้าวโพดไปด้วยได้ไหม
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวดูแลให้พอถึงคิวปุ๊บเดี๋ยวฟ้องถามโคตรบ้วงไหลบัว
เราลืมบันทึกเบอร์ตัวเองที่อยู่มโนรมไง
โอ้ตายแล้วอร่อยไหมวันนั้น
มันอยู่ในกล่องอร่อยอร่อยมาก
แซ่บมากเลยใช่ไหม
จริงๆ
ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยครับ
จะถึงมานี่ไง
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวนี้ฟ้องดูแลให้แซ่บเหมือนเดิม
จ้ะ คุณแม่มา
พอดีพอดี
ลาแซ่บเลย
วันนี้คุณแม่มาคุณแม่เอาฝนกลับมาด้วยนะคะ
พี่ฟอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกพี่ฟ้องเอาเต็นท์มาให้แล้วเดี๋ยวรอเต็นท์แป๊บหนึ่งนะ
แล้วหนูนั่งตรงไหน
เดี๋ยวแถวๆนี้ใกล้ๆหนูนั่งรอในรถก่อนก็ได้แล้วก็
นั่งรอในเต็นท์เลย อาวุธสงครามแกมันเยอะจังวะฟ้องวันเนี้ย
โทรมาหาพี่ฟ้องอีกทีหนึ่ง ทักมาหาพี่ฟ้อง คนเดิมป่ะตะกี้นี้
ใช่ใช่ที่หนูทำเป็น
หนูทักหนูส่งเยี่ยมมาให้พี่ฟ้องทีหนึ่ง
แกเอา
เดี๋ยวพอพี่ฟ้องหนูเอาใบเมนูไปดูไหมแล้วหนูก็สั่งเมนูผ่านมาพี่ฟ้องทำเสร็จแล้วพี่ฟ้องกดเยี่ยมมาให้หนูอีกทีหนึ่งหนูเดินมาได้เลย
ได้ได้
โอเค
สั่งหรอ ไหนอ่ะอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูก
ไหนอันไหนผีบอกอะพี่
ฮะเมื่อคืนนอนฝันเรียบร้อยแล้วตอนเช้ามาผีก็บอกแล้ว
อะไรนะ ผีบอก น้ำยาผีบอก
ขโมยเธอครบยัง
ยังไงเนี่ยยังไม่ทันได้ขายเลยฝนมาซะแล้ว
หรือเราซื้อไปกินที่บ้านหรือ
แยกน้ำยำทะเลเดือด signature ของร้านเลยใช่ไหม ถ้าใครมาต้องสั่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่เหรอ
ให้ฟองแนะนำคือแรดเงียบ
และเงียบอุ้ย อุ้ย
เขาเหรอ
พี่นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือทะเลเดือด
อุ้ยทะเลเดือดได้เยอะมากเลยคุณดูดิ เต็มกระมังเลยอ่ะ
ของเทราเกซาชิมิเลยได้เลย
กระแสดราม่า
กระแสดราม่าเยอะชิหายเลย สุด
ใช่ไหมใช่อันนี้เจ้า
เพราะว่าอย่างอื่นมันไม่มีปลาร้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เจ้านี้
เอาเหรอ
แล้วเผลอกินไข่แดงมาไม่ได้นะ
แล้วก็เจ้าน้องที่หนีฝนใช่ไหม
เอาลองชิม ใช่หนูก็ไอ้นี่ยกร้าน
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
พี่ขานี่ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะ
ได้ได้
แป๊บนึง
น้องทะเลเดือดเนาะ
อ่ะเปิดหน้ามาพี่จะถ่ายรูปมารีวิวให้หนึ่งสอง
ขายค่ะ ขายไหมไม่ขายค่ะ ขายจะเยอะ
พี่ ไม่เอานิ้วหนูนะพี่เอาข้าวโพด หนูก็ต้องรีบกันเอานิ้วให้พี่นะ
ได้เลย วันนั้นหนูใส่ปลาร้าหรือเปล่านะ
ใส่สินะ
แซ่บแค่ไหนนะ
โอ้โหมากเลยอ่ะ
แซ่บมากเลย
ไม่ต้องแซ่บมากหนูพอดีพอดีลูก
โอเค
ไม่มีฝนหรอกมาแค่ลมโอเคโอเคเอา
พี่ไปเอาฝนไปด้วยนะ
ลม
กลับ
ก็ไม่เอา
ก็โดนลมไปด้วยเหรอ
ได้เลยยินดี
ลมก็ไม่อยาก
ครับ
มาถึงเหรอมาถึงใจ
ไม่ได้ขูดไม่ทำ
เอาตะกร้า
แป๊บนึงครับ
ก็ดีมาอยู่กับป้าก็โอเคอยู่ โอเค น้อยน้อยกว่าที่นี่แต่ก็ยังไงงานมันก็ไม่ติดกัน งานหน้าเดียว ไม่เป็นไร
เกาะหลีเป๊ะนี่ไงแพ็กเกจต่อคน 3,700
โอพออะไรอ่ะ ออโต้เหรอครับป.3นะคะขึ้นป.4ปีนี้เนี่ย
เรือสปีดโบ๊ท ไปกับ คนมารับที่
โอ้โหคำเดียว
ที่ว่าถูกนะ
ดื้อเงียบด้วยนะ
ใช่
แต่อนุบาล
เนี่ยสตูลนี่ไงหลีเป๊ะ
ตั้งแต่อนุบาลเขาว่าเนี่ย โตทำนี่ดิครับรู้แล้วครับแต่ก็นั่งอยู่นั่นแหละ ฮัลโหลค่ะยำยำแม่ฟ้องค่ะ ตอนนี้จะได้คิว5:30เลยนะคะ
หนูเอากล่องด้วยไหมครับกล่องพี่ฟองบวก25 บาท
สั่งอะไรเอ่ย
เพราะว่าพี่ฟองซื้อกล่องมาไม่ได้เอากำไรกับกล่องเลยนะ25จริงๆเอาไหม
แล้วถ้าเป็นถ้วยโฟมเฉยๆอะ
ใส่ไม่หมดหรอกเมนูที่หนูสั่งอ่ะ
อ๋อหนูแบ่งกิน
ค่ะ
ถ้าแบ่งกินได้
โอเคค่ะ
โอเค
ยำปลาแซลมอนนะครับปลาร้าไหม ปลาร้าได้นะคะเผ็ดปกตินะ ค่ะแล้วอะไรอีกคะ ยำรวมทะเลสุกไหมคะ
โอเค
ทะเลสุกไม่เอาปูนะคะ ไม่เอาปู
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลงมานะพี่เดี๋ยว
ไม่ปลาร้า
ได้ครับ
เล่นเกม
เผ็ด
ได้ครับ
นะคะ
ไปอีก10 นาทีหนูมาได้เลย
เผ็ดปกติโอเคค่ะชื่ออะไรจ๊ะ น้องพลอยนะคะค่ะ5:30นะ คะลูก ตรงหน้าศาลากลางเลยค่ะตรงสนามกีฬา จ้ะจ้ะ
ป๋าขอที่ป่นมิดหน่อย
มัดด้วยนะ ไม่จริงปะวะ รบกวนมัดด้วยนะ
แต่ว่ามันดันไม่ มันไม่ทันหรอก
คุณเติมแครอทมีไหมแครอท
ก็อยู่ในนั้นแหละ
ไม่ได้เหรอ ตรงไหนวะเนี่ย สบาย ใช่พี่น้องตามมาจาก TikTok แครอทเจ๊ไปไหน พี่เห็นแต่ถุงผักชีพี่ยังไม่เห็นแครอทเลยนะ
มันเป็น ถุงเล็กๆเองนะ
หอย มะม่วงแล้วก็
มันไปไหนวะ
ไม่เห็นแครอท แล้ว เห็นไม่เห็น
อะไรนะ
แครอท
ทำไง
หาแครอทไม่เจอ
มันหมดหรือยัง
ไม่มีเห็นอยู่แค่นั้น
ไหม
ยังไม่ได้ใช้เลย เพิ่งเอาออกมาใช้หัวเดียวเอง
ไม่เห็นมันบอกว่าไม่ค่อยมี
หาคนมารับสายแทน ไม่ได้ทำมาแล้วปกติวันนี้
อันนี้ยำทะเลรวมใช่ไหมจ๊ะ ใช่ ทะเลรวม
ไหลบัวทะเล
ไหลบัวทะเลปลาร้าได้เผ็ดน้อยไม่หวานเปรี้ยวเผ็ดใช่ไหมเปรี้ยว
พลอยนะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม
เค็ม
น้องพลอยทะเล
อันนี้ยำปลากรอบหรือยำทะเลจ๊ะ
ไม่ลา
ยำปลากรอบทะเลยำ ปลากรอบทะเลเลยนะ
โอเค
พี่อีทน้องพลอย
พี่อีน้องพลอยน้องพลอยเขียนไปแล้วอะค่ะ
ไม่ลา
ไม่ล้าอ่ะ
รสชาติเหมือนกันเลยเผ็ดน้อยเปรี้ยวเค็ม
น้อยเปรี้ยวเค็ม เปลี่ยนเป็นไม่ล้าแล้วเหรอ
น้องพลอยนะ
เปลี่ยนเป็นไม่ล้าแล้วเหรอ
ทะเล
น้องพลอยน้องพลอยไม่ได้สั่งทะเลเดือดนะ
สั่งตะกี้นี้ที่หนูบอกที่หนูรับสายแล้วหนูไม่บอกให้พี่จดอ่ะ
คนละพลอยพี่เหรอ
เออ อันนั้นทะเลเดือดนะ
อ่ะก็
แยกน้ำ
ยัง
อ๋อเป็นทะเลเดือดใช่ปะ
น้องพลอยเหรอครับ
พี่พลอยได้โอเค
แป๊บหนึ่งนะครับพลอยต้องหลังจากพี่ในเต็นท์เลยนะครับ
อะไรนะ
รบกวนคุณพ่อนั่งรอในเต็นท์กับคุณพวกพี่ได้เลยครับ พอน้องพลอยเพิ่งสั่งเมื่อกี้เนาะ
คนละพลอย พลอยพี่มา5:30เลยนะ
พลอยคือใครพลอยของพี่อ่ะ
ไม่รู้โทรมาเมื่อกี้ที่พี่รับอ่ะ
อันนี้หนูรับ
อ๋อถ้างั้นคนละชุดแล้วล่ะ
เออก็ใช่ไง
น้องพลอยทะเลเดือด
แสดงว่าพี่ไม่ได้เขียน
เนี่ยพลอยมาแล้วเนี่ย
นะ เนี่ยพลอย
แสดงว่าพี่ไม่ได้เขียนทั้งนั้นอ่ะ
เอา
กุ้งสุก หนูวนไปเที่ยวไหนก่อนไหม
จดไว้ก่อนค่ะจดไว้ก่อน
เอาเป็นนี่ดีกว่าเอาเป็นมาม่ากุ้งสุก
มา
ข้าวโพดด้วยนะคะ
สุก
แม่หนุ่มอะ
จ้ะยังไม่ได้
เอาเผ็ดนะพี่ฟอง
ได้จ้ะได้จ้ะ
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
อะไรนะข้าวโพดกุ้งสุกเหรอ แล้วอะไรนะเมื่อกี้นะ
มาม่ามาม่า
มาม่า มาม่า มาม่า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 หมู
มาม่ากุ้ง
โอ้โหครบรส
มาม่ากุ้ง กุ้งสุก ปลาร้าไหม
มา
ออกมาตอนไหนก็คนเยอะตอน
แซ่บเหรอ
กลาง
เผ็ดกลาง ชื่ออะไรวะไม่รู้รถ มันมาแล้ว มาแล้ว ให้ลูกค้าก็ได้เอางี้ดิมันมาทางนี้มันมาทางนี้ มันมาทางนี้ เสียบเลยเสียบรูเลย นี่
วันก่อน
มันกอดตรงนี้เลยนี่เลย หลักฐานยังอยู่
ต่อไข่เยอะมากให้เลย
นะ ไข่เยอะมา ไหนไข่เยอะมา เรียกก็ทำเฉยเรียกก็เลย โอ้
เอาไงดีกับคนชื่ออีทดี
อ่ะไข่
เอาไงดีกับคนชื่ออีทดี
แม่เขาน่ารัก
ไม่วันนี้ลูกค้าไม่เยอะวันนี้สั่ง
ได้ เราจะหาทรัพย์สินหาสินค้ามาขายฝนตกอีกแล้วเบื่อจัง
อะไรนะ
สาวสินค้าจากบ้านมาขายเลยเนี่ยเอากระดาษเจลมาขายไหนอะนี่
น่าจัดการมันเนาะ
เออเขาเรียกหากันเนี่ยแทนที่จะเอาจะ
ขึ้นมาวางว่ามันจะ
อืม
หือจะอือไม่ดี
นั่นน่ะสิน่าตีจริงๆคนคนเนี้ย
เราก็หาไปเถอะ
อืม แค่ไหนวะ
เท่าไหร่ครับ อันนี้ราดเองเหรอพี่
อันนี้แถม
มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูเป็นคนชุดแรกๆที่ได้ชิมหนูบอกพี่ฟองด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อย
อ่ะแล้วทำยังไงอะพี่นะ
หนูก็ไปหาซื้อกุ้งแล้วก็จิ้ม
อันนี้ต่างหากอันนี้จิ้มต่างหากอันจิ้มต่างหากแต่น้ำยำไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
และอันนี้คืออะไร
ไม่เกี่ยวกับน้ำยำ
อันนี้ยกร้าน
อ๋อ
ยกทะเลหนูอะ
ก็คือมันไม่ใช่ยำใช่ไหมพี่
ยำครับแยกน้ำยำไปให้ครับหนูต้องเอาน้ำผสมแต่ว่าถ้าเอาผสมไปเลยมันจะเค็ม
อ๋อ
เดี๋ยวฟ้องเคลียร์บิลแล้วก็เดี๋ยวจัดการให้
ยกร้านกับอะไรทะเลเดือดใช่ไหม ยิงแม่งกระจายแตก ท้องกัดมือทำไมก็ไม่ เข้าร่มก่อน อันนี้ของเดือด เราจะไปกับ ร้านไม่ได้ จะไปกับเขาไม่ได้
เท่าไหร่นะครับ
อะไร
650ป่ะ
350กับ250เป็นเท่าไหร่เอ่ย
นี่ครับ หกเท่าไหร่นะ335กับ25ใช่ไหม 200
เป็น 600
600พอดีเหรอ
600 พอดีครับ
ใช่
เอาไม่ใช่
เราทะเลเดือดหนึ่งยกร้านหนึ่งใช่ไหมเออ 350 กับ250
600 ไม่ใช่650 อ่ะ
ถ้าทะเลเดือดอะมันจะ250
อ๋อ แล้วเป็นเท่าไหร่
600
250 กับ
ใช่ไหม
ทั้งหมดอะเท่าไหร่
300 600 ครับ
600
โอเค
แต่ถ้าถามที่รอบ700เลยนะ
ถ้าถามอีกรอบหนึ่ง780
เท่าไหร่
คนช่วยก็สมองไม่ค่อยดีคนขายก็สมองไม่ค่อยดี
ก็ถามอีกรอบหนึ่ง700
ใช่แล้วถามอีกรอบ800ขึ้น
ขึ้นทีละรอบๆไปเรื่อยๆ
ขอบคุณมากครับ
หนูได้แค่ตาเดียว
เกี่ยวกันไหมเนี่ย แม่พี่ไปไหนแล้ว
หลวมมากเนี่ยหนูใส่แล้วก็
ไม่ ใส่ชุดทำงานก่อนนะ
อืม
โอ้เราจะเห็นที่ ทะเลรวม ทะเลรวมสุกไหม ทะเลสุกไหมคะของทะเล ไม่สุกนะ ล้างหน้าหมูกะปิไข่แดงเค็มหมูยอ โอเครอสักครู่ นะคะใหญ่ๆเข้าไปรอในร่มก่อนก็ได้นะคะ เข้าไปรอในร่มก่อนก็ได้ ไปอยู่เต็นท์กับเขาก่อนก็ได้ ทำงานค่ะ
นะ
ทำงาน
โอ้โหเป็นกระจุกเลย <laughs> นะลูกค้าอยู่กันเป็นกลุ่มๆเลยตอนนี้ พีทมะม่วงอีกกล่องหนึ่ง
ม่วงก่อน สักครู่
เดี๋ยวจะมีต่อไปถ้าเกิดว่ามีอะไรมากขึ้นกว่านี้ก็จะเป็นยำยกรสนะ ไหลบัวนี้พี่ฟอง เก็บผิดวิธีเมื่อเช้าดำเป็นพี่ฟองเลย ลืมเอาไปล้างน้ำมะนาวก่อนโยนใส่ถังน้ำแข็งโอ้โหดำกว่าพี่อีกอะ เซ็งมาก
อะไรนะน้ำเมี่ยง
มะเมี่ยงใช่ ซื้อมาลืมล้างน้ำมะนาวซะตอนเช้า
ก็ไม่ขาว
มันก็ไม่ขาวไง
ก็ดำเป็นฟอง
มันก็ดำยิ่งกว่าหนูอีกไง แล้วทำไมต้องย้ำล่ะเราอะที่เราแก่เรายังไม่เคยย้ำกันเลยนะ
เหรอไม่เคยย้ำพี่เลยใช่ไหม
ไม่เคยย้ำ ต่อให้พี่แก่ขนาดไหนหนูก็ไม่เคยย้ำ
จ้ะ
มาแครอท
โอ้ อยากกินเลย
หน่วยกล้าตายใช่ไหมเนี่ย
เอาพอค่ะ หมดแล้วพี่น้ำปลา
ต้องเปลี่ยนขวด บีบไม่ได้จังหวะเดี๋ยวรสชาติเพี้ยน
ขนลุกโอ้โห
เขาใส่เสื้อเขาสวยด้วย
โอ้โหน้ำปลา
แต่ไม่ได้จังหวะเขาแต่ไม่ครบสูตร
ไม่ครบสูตร ไม่ได้จังหวะ
เยอะจังอ่ะ
ตัวเองสั่งยกร้านอ่ะ หมดนั่นนะกินหมด
เอาขอชิมกุ้งสักตัวได้ปะ
ไม่ต้องบอกเขาสิ อย่าไปบอกเขาสิว่าเราสั่ง
มาใครเป็นเจ้าของ ชิมไหน ตัวเองเผ็ดน้องอ่ะเผ็ด
กินน้ำยำ
เอาไปไหนละที่ปากหนูเป็นร้อนใน
น้อย อ๋ออ่ะเผ็ดน้อยคุณอีท
คุณอีทใช่ไหม
คุณอีทหนูแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวพี่ฟ้องทราบให้
เจ๊
เจ็บ
เพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานนิดนึงไหม
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาอ่ะไม่ขัดใจ
หิวแล้วเนี่ย
หนูว่ายังขาดเปรี้ยวไปอีก
มันถุงจะรั่วเลยอะค่ะ
ตรงไหนรู้อ่ะ
อันนี้เหรอตูดมัน
ไม่รั่ว
รั่วแตก แต่ว่า
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวสอนอีกถุงนึงเพื่อความมั่นใจ อย่างว่าแล้วหนูคนแก่ๆแล้วตาก็ไม่ค่อยดี
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเฉยไม่ได้ รั่ว
รั่วจริงๆ
รั่วจริง
แล้วทำไมถึงรั่ว
เรามียกให้เลยเหรอ
แล้วทำไมถึงรั่ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เมื่อกี้หนูโกหกบอกฝนตกนะบอยบอกว่าดูไลฟ์สดฝนไม่ตก
ตอนนี้ไม่ตกแล้ว
ยกร้านมีหอย
นี่ ฝนไม่ตกไงผมบอกฝนตกไปไม่ได้โกหกใช่ไหมบอก
ยกร้านในนี้ไม่มีหอยแครง
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ
ดูไลฟ์สดอยู่บอกฝนไม่ตกยังมาโกหก
ไม่มีเพราะฟองไม่ได้ใส่
อะไรอ่ะ
อยากกินหอย
แล้วถามว่า ยกร้านมีหอยแครงไหมไม่มีหอยแครงเพราะฟองไม่ได้ใส่หอยแครง
ใช่ไม่ได้ใส่ให้แต่พี่ฟองเอาอย่างอื่นแทนให้แล้ว
อ๋อไม่แบบ
เขาอยากกินหอยแครง
ไม่เป็นไร หอยแครงมันมีหรือเปล่าตอนเนี้ย
มันมีอยู่ในนี้ไงโอ้โหมาประมังบาน
มาแล้วเหรอ อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในนี้ไง
ไม่เป็นไรค่ะ
มาพี่ฟองไม่เห็นหน้างานเนี่ยเดี๋ยวหนูรอแป๊บหนึ่งได้ไหมลวกให้ไม่เป็นไรอย่าคำว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังไม่ให้มากินนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา
ไม่ได้นะเดี๋ยวพัก
เอา หอยแครงลวกอ๋อ
นี่ไงมันมีนะมีในกล่องในกล่องคืออะไร
บอกว่าอ้าวแล้วทำไมหอยแครงมีไม่ยอมเอาขึ้นมา
เอาก็บอกว่ามีหอยแครงนะเธอก็บอกเก็บไว้ก่อน
ตอนไหนวะ
ตอนนั้นแหละ อะไรเริ่มตีกันแล้วครับ
ถ้ารู้ว่ามีหอยแครงก็ลวกไปแล้วสิ
เอาละครับเริ่มตีกันแล้วนะครับตอนนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลวกหอยแครงแป๊บเดียวอย่าเพิ่งไปไหน
ร้านไม่ตกแล้วใช่ไหมจะได้ถอดชุดทำงาน ร้อนมากเลย
เนาะ
ยิ่งกว่าอบเตาหน้าอีกแก
ร้อนเพราะเราตีกันนี่แหละ มีหอยแครงก็เอาไปซ่อนอย่างว่าแหละวันนี้เขาจะกินยำหอยแครงไงโดยปกติแล้วเขาไม่มีกินไงคุณอีทอะตอนจบงานอะ
ไม่ได้กินมา2 วันแล้ว
พี่หนูขอน้ำยำสักเส้นนะ
ได้เลยได้เลย
เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ ขอบใจนะ ต้องทำอะไรสิต้องทำช้าจัง
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ กระเทยงงอยู่ตอนนี้แป๊บนึง
ต้องทำช้าจังเลย
เสร็จจากนี้ยังมียอดจองอีก30 ชุดยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
นะเมื่อกี้ไปอ่ะยังไม่ครบนะ
ทะเลเดือด ยกทะเล
แม่กินเค้กไหม น้าอุ้มกินเค้กไหม
อันนี้ใส่ถุงแยกให้ลูกค้าไปได้เลยนะ อ่ะได้เลย โอเคใส่ถุงแยกให้ลูกค้าได้เลยต้องจัดการลูกทะเล เสร็จแล้วก็เอาทะเลเดือดให้คุณพ่อ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณครับ
แถมหมอ
ไปแล้วนะคะ
ขาแถมไปแล้วเพราะว่าหนูจัดชดเชยกันไปแล้วแต่ว่าอันหอยแครงนะครับแถมไปนะ
เซตนู้นอ่ะ
เซตนี้มียกทะเลมีถ้ารู้ว่ามีหอยแครงคือมีเลย
ก็ขับไปแล้ว
ตอนแรกฟองไม่รู้
พากันขับรถดีๆนะ ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบอย่าให้ใครแซงจำพี่ฟองไว้เลย
บ๊ายบาย
ใครแซงนะบีบแกแซงให้ยับ
แล้วก็จะแจกกันมาตลอดไป
แล้วเขาจะอวยพรเรา รวย อย่างนี้นะตลกนะเห็นลูกค้ารอนานแล้วเครียด อ่ะ แข็งอ่ะตรงนี้อีกตัว อันนี้ดิบหรือสุกครับทะเล ยกทะเลสุกหรือดิบ หนูอีกบินหนึ่งนะลูก
ฟุกโทรศัพท์เธออยู่บนรถเฟรมเอายัง
เกือบจะไปทั้งเนื้อปูแล้วไหมล่ะ
ไม่ใช่อะไร
จับตัดแต่งให้ลูกค้าเกือบจะไปทั้งปูแล้ว
เอาเนื้อไปด้วยเงี้ย
เกือบจะโยนทิ้งไปทั้งเลยดิ เกือบจะโยนทิ้งไปทั้งอันนี้แล้วหนูอะ
อ่ะชุดนี้ของใคร
ชุดนี้ของน้อง
อ่ะนี่
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
หยิบไปยัง
ยัง วงไม่ถึง เอาไปก่อน
โกหกเขาไม่ได้เลยนะ
อะไรอ่ะ
มาดูไลฟ์สด
คนอยู่ตลาดบอกที่นี่ฝนตกมาไม่ได้บอกดูไลฟ์สดบอกไม่ตกเลยครับไม่ตกแล้วนะ
ขอบพระคุณครับ ไม่ตกหรอกใช่ไหมคุณพ่อก็โกหกไหมอะไรนะ
งัดออกมาจาก
จ้าเอ๋พี่ฟังมาเลยครับ
สวัสดีครับของเราแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ของเราจบบินนี้แล้วก็ต่อหลังจากรถคันสีแดงนะ
ได้ครับได้
โอเคเราก็จะไปของเรา
ต้องโทรถามไหมอะ เอาเขาไง ไม่หมดไง